สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนก็กลับพบกับรายการ Notebook ทุกวันกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ AdminPong ที่อยากจะมาชวนพูดชวนคุยนะครับ แนะนำเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ที่มีความน่าซื้อหรือว่ามีความน่าสนใจ ก็จะสลับสับเปลี่ยนไปไปมาๆนะครับ ระหว่างโน้ตบุ๊กหลากหลายรุ่น หลากหลายแบรนด์ แล้วก็หลากหลายประเภทการใช้งานนะครับ ก็เรียกว่าในช่วงนี้โน้ตบุ๊กเองเนี่ยก็มีรุ่นใหม่ๆทยอยออกมาเรื่อยๆเลย เอากันตรงๆเนี่ยถ้ารวมทุก category นะครับ หลายร้อยรุ่น บางแบรนด์ก็มีเป็นร้อยรุ่นแล้วก็มีนะครับ อาจจะมีมากมีน้อยแล้วแต่แบรนด์เขาวาง position เอาไว้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น MSI Modern 15 H สเปคเป็น Core ไอ เจ็ด หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ H น้ำหนักเบาแค่ หนึ่งจุดแปด โลนะครับ แน่นอนว่าด้วย performance นะครับ มันใช้งานได้แบบหลากหลายเลย ได้ Office แท้ด้วย พอร์ต ยู เอส บี Type C ก็เป็นแบบ Full Function นะครับ ราคาอัปเดตตอนนี้ผมลอง search ดูนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็เรียกว่ามีของดีก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังกันแนะนำกันนะครับ ระหว่างนี้ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็ชวนพูดชวนคุยกันได้เลยนะครับ ช่วงนี้จะว่าไปแล้วก็เริ่มมีฝนอากาศก็เย็นลงมาเล็กน้อย เล็กน้อยนะ เล็กน้อย กลางวันออกไปเช้าๆเนี่ยยังแสบอยู่เลยนะครับ แต่ก็ถือว่าดีกว่าก่อนหน้านั้นนะครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วย ช่วงนี้หลายๆคนเพื่อนผมแล้วกันเนาะ เออ มันป่วยเว้ย <laughs> มันลางานกันเว้ยนะครับ แต่ผมเองก็ยังไม่ป่วยก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับ เอ็ม เอส ไอ เขาเองเนี่ยก็เรียกว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำระดับโลกอยู่แล้วนะครับ อย่างที่ผมอย่างที่อยู่ผมในตอนนี้นะครับ ก็จะเป็น MSI Titan สิบแปด เอช เอ็กซ์ ก็เป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบ บาท ท็อปสุดแล้วนะครับ แรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเออคือจะบอกว่าเขาทำช่วงราคาโน้ตบุ๊กเนี่ยกว้างนะครับ ตั้งแต่หมื่นกว่าบาท สองหมื่นกว่าบาท หลายหมื่นบาท แสนบาท แสนกว่าบาท หรือว่าเกือบเกือบ สองแสนบาท เอ็ม เอส ไอ เนี่ยก็มีครบทุก line up เลย แล้วแต่งบ แล้วแต่การใช้งานของเรานะครับอ่า สำหรับ Modern ก็จะเป็นซีรีส์เน้นการใช้งานพื้นฐานทั่วไปนะครับ แต่เขาเองเนี่ยก็ได้เรื่องของตัวสเปคที่แรงลื่นหายห่วงเลย แล้วก็มีการอัปเกรดมาจากรุ่นก่อนหน้านะสำหรับตัว Modern สิบห้า H อืม เหมาะกับนักเรียนนะครับ นักศึกษาคนทำงานที่ต้องการโน้ตบุ๊กที่ขอแบบดีไซน์ modern modern สวยๆ แต่ไม่รุงรังไม่เยอะแยะ แล้วก็ราคาคุ้มค่านะครับ ผมพามาดูตัวสเปคที่เขาขายกันก่อนก็แล้วกัน ผมเองเนี่ยทำบทความเอาไว้แล้วแหละนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยจะเป็นราคาปกติปกตินะครับ ราคาที่ผมลอง search มานะครับ อย่างร้าน ไอ ที City เนี่ยเขาลดเหลือ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าถูกคุ้ม ส่งผลให้มันน่าซื้อกว่าเดิมอีก สเปคนะครับ Core ไอ เจ็ด หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช ก็ถือว่าเป็นชิปประมวลผลเป็น ซี พี ยู เบอร์แรง เป็น ซี พี ยู ในกลุ่มของ Gaming Notebook หรือว่าสาย Content Creator ฉะนั้นแล้วหายห่วงนะครับว่าจะซื้อไปใช้งานแล้วมันจะไม่แรงหรือเปล่า แรงแน่นอนนะครับ ผมเรียกว่าผม ผมเรียกว่าแม้ว่ามันจะไม่ได้ใช้แบบ ซี พี ยู แบบเจนใหม่ แต่ผมก็คิดว่ามันมันยังแรงเหลือเฟืออยู่ในตอนนี้นะ การ์ดจอนะครับ Iris Xe Graphics ก็ถือว่าเล่นเกมออนไลน์ได้ลื่นประมาณนึงเลย แล้วก็พวกใช้งานสองมิติก็ถือว่าโอเค แรมนะครับขนาด สิบหก กิกะไบต์ เป็น ดี ดี อาร์ สี่ บัส สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ เอส เอส ดี เป็น Gen สี่ ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ ส่วนหน้าจอผมพิมพ์ผิดขออภัย เป็น สิบห้าจุดหก นิ้ว Panel ไอ พี เอส พอเป็น Full เอช ดี Refresh Rate หกสิบ เฮิรตซ์ แล้วก็ค่าขอบเขตสี เอส อาร์ จี บี ราวๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Windows สิบเอ็ด Home และก็ได้ตัว Microsoft Office Home and Student สองพันยี่สิบเอ็ด มาด้วย Word Excel PowerPoint ใช้งานได้ทันทีเลย การรับประกันก็จะเป็นแบบ สอง ปีนะครับ เรียกว่าปีแรกเนี่ยเป็นอินเตอร์ หนึ่ง ปีหลังเนี่ยเป็นแบบประกันเฉพาะประเทศไทยนะครับ หรือจะเรียกว่าประกัน สอง ปีแรก ประกัน สอง ปีเนี่ยเป็นประกันประเทศไทย หนึ่ง ปีแรกเป็นประกันเฉพาะอินเตอร์ก็ได้นะครับ ราคาดูดิ โอเคนะ นะครับ จะซื้อออนไลน์หรือว่าจะซื้อตามหน้าร้านก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามให้เช็คราคาก่อนว่าแต่ละร้านอาจจะมีโปรโมชั่นไม่เหมือนกัน แต่ผมเองเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ เพื่อนๆก็กดลิงก์ไปซื้อได้เลยนะครับ ก็เป็น Affiliate แหละ บอกตรงๆนะ มาดูที่ตัวฟีเจอร์หรือว่าอื่นๆกันนะครับ ดีไซน์เนี่ยมันยังเหมือนกับตัวรุ่นที่เป็นปี สองพันยี่สิบสอง อยู่นะครับ แต่มีการปรับฝาหลังเนี่ยเป็นโลหะแล้ว ผมเห็นตัวจริงแล้วที่ Fortune มันทำให้เพิ่มความหรูหรามากกว่าเดิมนะครับ มันคล้ายๆเดิม แต่ว่าฝาหลังตรงส่วนเนี้ย part เนี่ยเป็นโลหะไปแล้ว ก็ดูโอเคนะ แล้วก็ชิ้นงานนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ มีไฟคีย์บอร์ดสีขาว มีแป้น numpad มาให้ ตัวเครื่องเองก็เรียกว่าลดทอนเส้นสายนะครับ เน้นความแบบน้อยแต่มาก touchpad ก็ขนาดใหญ่ ดีไซน์แบบซ่อนปุ่ม บานพับก็เป็นแบบสองแกน สามารถกางหน้าจอได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ มีฟังก์ชัน Flip and Share ด้วย พอร์ตการเชื่อมต่อก็ถือว่าครบครันประมาณหนึ่ง โดยรวมเป็นโน้ตบุ๊กที่ผมว่าลงตัวนะ คือต้องมองว่าซื้อไปใช้งานทั่วๆไป อย่างเช่นดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ต ทำงานเอกสาร เป็นนักเรียน ใช้เรียนหนังสือนะครับ ทำรายงาน ตรงนี้ทำกันได้วะ เอา เอาว่าทำ ทำงานเอกสารละกันนะครับ อย่างเช่นเด็กสมัยนี้ เด็กสมัย ใครว่าเด็กสมัยนี้ผม ผมอายุไม่น้อยนะ สมัยเราเนี่ย หา หาพวก หาพวก ทำสไลด์ใช่ไหม PowerPoint นะครับ สมัยนี้ Canvas นะครับ อืม โอเค อื่นๆนะครับ อันนี้จะเป็นศิลปินที่เขาออกแบบ เรียกว่ามาโค เอ่อ มาจอยนะครับ กับตัวโมเดิร์นรุ่นนี้ด้วย สีสันชื่อว่า Classic Black นะครับ ก็เป็นดำๆด้านๆนะครับ ผิวมันๆหน่อยๆ ซี พี ยู จริงๆ มีถึง Core ไอ เก้า เลยนะ แต่ว่าเมืองไทยจะเป็น Core ไอ เจ็ด หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ เอช จริงๆก็แรงเหลือจะเฟือ เหลือจะกิน เหลือจะใช้แล้วนะครับ เป็นแบบ ซี พี ยู Hybrid Core มี P Core แล้วก็ E Core ช่วยกันทำงานประมวลผล Wi-Fi หก อี นะครับ สามารถกางหน้าจอได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ แล้วก็ Flip and Share ได้ กดปุ่ม เอฟ สิบสอง ปุ่มเดียวปุ๊บ หน้าจอการแสดงผลเนี่ยก็จะกลับเลย มี backlit ไฟคีย์บอร์ด มีระยะกดที่แป้นเนี่ย หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ ทัชแพดขนาดใหญ่ แล้วก็มี numpad ให้ด้วย ในการพกพาไปใช้งานก็ถือว่าสะดวกสบาย เพราะว่ามันค่อนข้างบาง แล้วก็ค่อนข้างเบานะครับ ตามสเปคเนี่ย ผมขอดูก่อน น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด โล เบาที่สุดนะครับ แล้วก็ความบางที่ สิบเก้าจุดเก้า มิลลิเมตร พอเชื่อมต่อก็ถือว่าครบครันประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี สองจุดสอง นะครับ Type A แล้วก็ ยู เอส บี Type C นะครับ รองรับ DisplayPort รองรับ Power Delivery ก็คือเป็น Full Function แหละนะครับ เรียกว่าชาร์จไฟกลับเข้าเครื่องก็ได้ผ่านพวก power bank หรือว่า อะแดปเตอร์อื่นๆ ที่เป็น third party หรือว่าต่อจอแยกก็ได้ด้วยเส้นเดียว เรียกว่าสามารถต่อกับพวกมอนิเตอร์บางรุ่นของทาง เอ็ม เอส ไอ เองเนี่ยที่ต่อปุ๊บชาร์จไฟกลับเข้าเครื่องโน้ตบุ๊กด้วย แล้วก็ต่อจอแยกด้วยพวกตระกูล Modern ยี่สิบเจ็ด ประมาณนี้นะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ มีช่องส่งไฟล์และไมค์แล้วก็มี Micro เอส ดี Card Reader ระบบเสียงก็รองรับเป็น Hi-Res Audio กับอุปกรณ์ที่รองรับนะครับอืมมีความทนทานระดับ Military Grade นะครับ ตกกระแทกฝุ่นละอองความร้อนความชื้น คือทนประมาณหนึ่งนะครับ มี เอ็ม เอส ไอ Center เป็นตัวซอฟต์แวร์ในการปรับแต่งต่างๆ ในการอัปเดต driver ก็ด้วย ตัวเครื่องเองก็ทำมาจากวัสดุแบบ Recycle นะครับ ได้ตัว Repeat มาเป็น Badge มานะครับ เป็น Certificate มา โดยรวมก็ประมาณนี้ ผมพาไปดูตัวสเปคเต็มๆดีกว่าอีกทีหนึ่งนะครับ แรม อ๋อ แรมเนี่ยจะเป็นแบบ อืม ไม่ใช่ on board มันแบบ ดี ดี อาร์ สี่ SO-DIMM ปกตินะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าใครคิดว่า สิบหก กิก ไม่พอที่ให้มา จะอัพเป็น สามสิบสอง กิกะไบต์ สองตัว รวมเป็น หกสิบสี่ กิกะไบต์ ก็ทำได้ ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่อัพแรมได้เยอะมากในราคา สองหมื่น บาทนิดๆ ปกติแล้วทำกันไม่ได้สมัยนี้นะครับ เว็บแคมเป็น Full เอช ดี อันนี้ก็นิดนึงเนาะ ย้อนยุคนิดนึง แต่ก็ถือว่าเทียบราคาก็เข้าใจได้นะครับ Wi-Fi หก อี Bluetooth ห้าจุดสาม ลำโพงเป็น สอง สองตัวนะครับ อะแดปเตอร์ เก้าสิบ วัตต์อาว แล้วก็แบตเตอรี่ สามสิบเก้าจุดสาม วัตต์อาวนะครับ เอาใหม่ แบตเตอรี่ เก้าสิบ วัตต์ ก็ถือว่าจ่ายไฟเยอะ เพราะว่าตัว ซี พี ยู มันกินไฟเยอะ เพราะว่ามันแรงนะครับ แต่จะประหยัดพลังงานก็ทำได้นะครับ ส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็จะมีความจุ ถือว่าน้อยกว่าค่ามาตรฐานกลางนิดนึงก็แล้วกันนะครับ อยู่ที่ เอ้ย อ๋อ มันแล้วแต่สเปคใช่ไหม มันยังตัวที่เป็น สามสิบเก้าจุดสาม หรือว่า ห้าสิบสามจุดแปด อืม ผมลองเช็คหน่อย เขาบอกไหมเอ่ย อ๋อ นี่ไง ของประเทศไทยของเราเนี่ยได้เป็น สามสิบเก้าจุดสาม วัตต์อาวนะครับ ก็ถือว่าน้อย น้อย น้อย ก็ยังไงซะ ผมว่าข้อจำกัดของรุ่นนี้คือแบตเตอรี่อาจจะใช้งานได้ไม่นานนัก แนะนำก็คือพกอะแดปเตอร์หรือว่าซื้ออะแดปเตอร์ใหม่เป็น พี ดี ไว้ใช้กับ Type C ก็ได้นะครับ อืม โดยรวมก็น่าจะประมาณนี้สำหรับ MSI Modern 15H ต้องเป็น H ด้วยนะ ไม่ใช่ สิบห้า เฉยๆ นะครับ ก็เรียกว่าถ้าใครเนี่ยกำลังจะซื้อโน้ตบุ๊กใช้งานเอง หรือว่าซื้อให้น้องๆนะครับ ซื้อให้ลูกๆหลานๆ Modern 15H ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งรุ่นละกันที่หน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้ว ได้เป็นสเปค ไอ เจ็ด รหัส H Series นะครับ แล้วก็ราคาแค่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบ บาทในตอนนี้ ได้ออฟฟิศแท้ด้วย มองภาพรวมความคุ้มค่า ถือว่าน่าซื้ออาจจะไม่ได้ perfect แต่ผมว่าในงบ สองหมื่น บาท นิดๆในตอนนี้ ผมว่าน่าซื้อกว่าเดิมอีก คือ สองหมื่นห้าพัน ก็ถือว่าโอเคนะ แต่พอ สองหนึ่งเก้า เออ เฮ้ย ใช้ได้เลยนะครับ โอเค สำหรับรายการ Notebook ทุกวันก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน ฝากติดตามเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ในวันต่อๆไปช่วงเวลา สามทุ่ม สำหรับค่ำคืนนี้ ไอ้โป้งขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ